สวัสดีครับ needThai Forex นะครับ วันนี้จะอธิบายจุดเข้าออเดอร์อย่างละเอียดอีกทีนะครับผม จุดเข้าออเดอร์เนาะ อืม จุดเข้าออเดอร์ครับ อ่า เส้นสีส้มเนาะ แท่ง อ่า grid ตารางที่อยู่ใน เส้นสีส้มที่อยู่ในตารางตรงนี้จะไม่นับจะนับ ตารางถัดไปเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าช่อง และแท่งสีเขียวชน Bollinger เส้นบนและ อ่า สองเส้นราคาที่ขยับอยู่ราคาสีเขียวสีแดง สีเขียวสีส้มตรงนี้ที่มันขยับอยู่คือราคา bid ask ก็คือเส้น buy sell นั่นเอง สมมุติว่าเราเข้า sell ให้เราดูเส้นราคาสีส้มอย่างเดียวเลย ถ้าจะเข้า sell เพราะถ้าเราเปิดออเดอร์ sell เนี่ยมันจะเข้าตรงราคาของที่เส้นสีส้มวิ่งอยู่นี้ แล้วก็จะเป็นจุดเปิดของเราตรงนี้ พอเรามีจุดเปิดปุ๊บ ถ้าราคา ข้าม ข้ามอ่า จุดเปิดของเราทั้งสองเส้นต้องข้ามจุดเปิดของเราถึงจะเป็นกำไร อันนี้สำหรับ sell เนาะ เหมือนกัน buy ก็เหมือนกันทั้งสองเส้นต้องข้ามจุดเปิดของอ่าราคาถึงจะกำไร เพราะฉะนั้น เรา buy เมื่อราคาสีส้มๆเนี่ยอยู่สูงๆชน Bollinger หรือว่าทะลุ Bollinger ขึ้นไปนะครับผม และแท่งสีเขียวชน Bollinger ด้วยนะ แล้วราคาเส้นสีส้มเนี่ยต้องอยู่ให้สูงๆถึงจะ sell สำหรับ buy ก็เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดู buy ถ้าเราจะ buy เหมือนกัน ตารางที่เส้นสีส้มอยู่ไหนไม่นับนับตารางต่อไปหนึ่งสองสามสี่ห้า ให้แท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง ถ้าเราจะ buy เราต้องดูที่ราคาเส้นสีเขียวเหมือนกัน แค่สีเขียว ถ้าจะเข้าออเดอร์ให้ดูแค่เส้นสีเขียวสำหรับ buy ถ้าจะ sell ดูแค่เส้นสีส้มสำหรับ sell ถ้าจะ buy ให้เส้นให้เส้นสีเขียวอยู่ต่ำที่สุด ให้ชน Bollinger หรือเลย Bollinger ออกมา ค่อยเข้า buy ให้เส้นสีเขียวเส้นราคานี้อยู่ชน Bollinger ให้อยู่ต่ำที่สุดถึงจะ buy ถ้าจะ sell ให้เส้นสีส้มอยู่สูงที่สุดชน Bollinger หรือเลย Bollinger ขึ้นไปถึงจะ sell นะครับผมงั้นดูสองเส้นนี้ ถ้าจะ buy ให้ดูเส้นสีเขียว ถ้า sell ให้ดูเส้นสีส้ม ก็คือถ้า sell ให้ดูเส้นส้มไม่ต้องสนใจเส้นสีเขียวเลย ถ้าจะ buy ให้ดูเส้นสีเขียวไม่ต้องสนใจเส้นสีส้ม buy ข้างล่าง sell ข้างบนนะครับผม sell ข้างบน เมื่อเส้นสีส้มอยู่สูงสูงชน Bollinger หรือเลย Bollinger ขึ้นไป และแท่งสีเขียวชน Bollinger ด้วย และอยู่ห่างจากเส้นสีส้มห้าช่อง เราถึงจะทำการ buy sell นะครับผม buy ตรงนี้ต่ำๆ เส้นสีเขียวอยู่ต่ำๆ เส้นสีเขียวราคาเขียวๆตรงเนี้ยเส้นสีเขียวอยู่ต่ำๆ sell เมื่อราคาอยู่สูงๆ อ่าให้แท่งสีส้มอยู่สูงๆ เราถึง sell นะครับ น่าจะเข้าใจได้ตรงนี้ลองไปสังเกตดู เวลา buy ดูเส้นสีเขียวให้อยู่ต่ำๆเวลา sell ดูเส้นสีส้มให้อยู่สูงๆนะครับผม เพราะตรงนั้นมันจะคือราคาที่เราเปิดออเดอร์ ราคา sell จะคือราคาสีส้มนี้ที่เราทำการเปิดออเดอร์ ราคา buy จะคือราคาเส้นสีเขียวนี้ที่เราทำการเปิดออเดอร์ เพราะฉะนั้นจุดเปิดถ้าต้องการจุดเปิดที่ดีที่สุด เส้นสีส้มจะต้องอยู่สูงๆ ถ้าจะ buy เส้นสีส้มเส้นสีเขียวจะต้องอยู่ต่ำๆที่สุดนะครับผม ฉะนั้นดูจุดเปิดดีๆเนาะ กลับไปทบทวนย้อนดูคลิปดีๆนะครับผม เส้นสีส้มเส้นสีฟ้าอะไรยังไง ราคาจุดเปิด เราจะเปิดราคาที่เส้นราคาไหนอะไรยังไง ตรงนี้สอนแล้วนะครับนำไปทบทวนดูนะครับผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะ อันนี้แค่อธิบายเรื่องสองเส้นนี้เฉยนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเติมตรงนี้คือตารางที่เส้นสีส้มอยู่ไม่นับนับอันต่อไปคือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพราะฉะนั้นคุณจะรอตรงนี้ที่รอตรงนี้คือให้แท่งสีเขียวมาชน Bollinger เส้นบน และราคาสีส้มอยู่สูงสูงอยู่ตรง Bollinger หรือว่าเลย Bollinger ขึ้นไปนะครับ หรืออยู่เหนือแท่งเทียน แท่งถ้าเป็นแท่งสีเขียวแล้วให้ราคาสีส้มอยู่บนปลายแท่งเทียนเนี่ยค่อยกด sell นะครับผมนะครับ แบบนี้นะ ส่วนการ buy การ buy ก็เหมือนกัน ถ้าสมมติเส้นสีเส้นสีส้มอยู่ตรงช่องนี้เราไม่นับเรานับช่องต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าช่องขึ้นไปเนาะอ่าแล้วแท่งสีส้มชน Bollinger ด้านล่าง แล้วให้เส้นสีเขียวราคาอยู่ตรงอ่าใต้ใต้แท่งสีส้มแบบนี้ หรืออยู่ชน Bollinger หรืออยู่เลย Bollinger ขึ้นมา เส้นราคาสีเขียวนะแล้วถึงกด buy แล้วเราจะได้จุดเปิดที่ดีที่สุดนะครับ จะเป็นจุดเปิดที่ดีที่สุดและดีมากๆนะครับ ทั้ง buy และ sell ถ้าเราทำตามนี้ดูเส้นราคาเป็นหลักเนาะ buy ดูแต่เส้นสีเขียว sell ดูแต่เส้นสีส้ม แล้วแต่ว่าทิศทางที่เราวิเคราะห์ตอนนั้นมันคือทิศทางอะไรแล้วเราไปเปิดออเดอร์ตรงนั้นนะครับผม แล้วทีนี้มันจะทำกำไรได้เร็วขึ้น จุด ที พี มันจะสวยมาก จุดเปิดมันจะสวยมากนะครับ ให้ทำตามนี้เนาะ เอาไปฝึกดูนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรก็แนะนำจุดเปิดแค่นี้ตรงนี้ให้อธิบายเข้าใจกันนะครับผม ขอบคุณครับ